สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีนะครับแล้วก็หวยลาวสามัคคี VIP นะครับแล้วก็ลาว VIP แล้วก็ลาวกาชาดนะครับผมงวดประจำวันที่26นะครับมกราคม 2566 นะครับก็สีลาวนะครับพี่ๆในค่ำคืนนี้นะครับผม ก็เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับเพราะว่า ติดธุระนะครับพี่ๆต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม แล้วก็ฝากถึงนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามารับชมแล้วเนาะอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลังมองหาบ้านใหม่นะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินดูก่อนได้นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นเนาะก็คือเล่นเกมสนุกด้วยนะครับร่วมเล่นเกมสนุกกับทางบ้านขุมทองนาคาได้นะครับผม วันนี้นะครับแนวทางที่ผมจะให้ไปนะครับ สำหรับ ลาวสามัคคีนะครับ ตัววิ่งนะครับผม ตัววิ่งที่ผมจะให้ไปวันนี้ผมให้วิ่งไปที่6นะครับ สายลูดนะครับให้ไปที่เลข2นะครับผม ให้ไปที่เลข2นะครับประกบคู่นะครับผม23 26 27 60 63 67นะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่2 6 7 6 2 3นะครับ ตามนี้เลย ตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะก็จะเป็นในที่6 7 2 3 2 6นะครับผม ส่วนใน แนวทางนะครับหวยลาว VIP สามัคคีนะครับพี่อันนี้ลาวสามัคคี VIP นะครับ ลาวสามัคคี VIP นะครับในตัววิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลข7นะครับผมสายลูดนะครับให้ไปที่เลข3นะครับผม ประกบคู่ 36 38 73 76 78นะครับผม3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่3 7 6 7 3 5นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็เป็นไปที่76แล้วก็35 38นะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางลาว VIP นะครับ ลาว VIP นะครับผม ลาว VIP นะครับตัววิ่งนะครับ ตัววิ่งผมให้วิ่งไปที่2นะครับพี่สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข8นะครับผม ประกบคู่นะครับ81 82 83นะครับ21 23 26นะครับผม ก็3ตัวก็จะเป็นในที่8 2 6 2 8 1นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆประมาณนี้เลยนะครับ26 81นะครับ82นะครับผม ส่วนแนวทางลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาด ตัววิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่0สายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข6นะครับให้ไปที่เลข6นะครับประกบคู่ก็จะเป็นในที่01 02 06 61 62แล้วก็63นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่01นะครับ62 61นะครับพี่01 61 62นะครับตัวเจาะ3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่ 601 062นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับ หวยลาว VIP เนาะ แล้วก็หวยลาวกาชาดนะครับผมนี้ในรอบดึกนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวทางลาวสามัคคีนะครับแล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะครับก็ชื่นชอบนะครับชื่นชอบแนวทางนะครับลาวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปเสี่ยงโชคในที่บ้านขุมทองนาคาได้นะครับเข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับผม ก็สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ คอยเป็นกำลังใจให้แอดนะครับเนาะก็สำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามด้วยนะครับฮานอยนะครับก็ถือว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับค่ำคืนนี้นะครับขอให้ปังๆเฮงๆทั้ง4ลาวเลยนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP แล้วก็ลาวกาชาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ